Elrond Ecosystem กำลังจะเปิดตัวแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้า Maiar Exchange หรือว่าจะเป็นเจ้า Maiar Launchpad เนี่ยก็มาแล้วนะครับ เอาเป็นว่าถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยไม่อยากจะพลาดโอกาสการเป็นต้นสาย ก็ควรจะเตรียมตัวได้เลยนะครับ Here we go! สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอ Crypto Bobo นะครับ เดี๋ยววันนี้โบจะมาพูดถึงเจ้า Elrond ให้ทุกคนฟังนะครับ กับการที่คุณจะต้องเตรียมตัวในการเป็นต้นสายใน dApplication ต่างๆ บน Ecosystem ของเขานั่นเองนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้โบทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อๆไปด้วยนะครับ และที่สำคัญก็คือว่าคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ เพื่อนๆควรจะดู your own research นะครับ และก่อนที่เราจะเริ่มคลิปกันเนี่ยโบมีข่าวดีมาบอกนะครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆสามารถสมัครเป็นสมาชิกช่องโบได้แล้วนะครับ โดยสมาชิกจะมีแค่ tier เดียวเท่านั้นนั่นก็คือค่าขนมให้โบโบนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีสิทธิพิเศษอะไรมากมาย ถ้าหากเพื่อนๆสนใจก็สามารถ support โบทางอ้อมได้ตรงนี้เลยนะครับ ไม่ยากนะฮะแต่โบไม่ขายของแล้วครับ จะได้ไม่เสียเวลาด้วยเนาะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เรื่องแรกที่โบอยากจะพูดถึงเลยก็คือการเปิดตัวของเจ้า Maiar DEX หรือว่า เม็กซ์ นะครับในวันที่ สิบเก้า นี้นะฮะ ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆคนไหนเคย stake เจ้าเหรียญ Elrond ไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะได้รับเจ้าเหรียญ เม็กซ์ ฟรีๆเลยนะฮะ ใช่ครับ ของฟรีใครจะไม่ชอบฮะ คุณจะไม่ได้มานั่งขาดทุนอะไรเลยนะครับ ก็แค่ stake เหรียญ Elrond เข้าไป คุณก็จะได้เหรียญ เม็กซ์ ออกมาฟรีๆเลยนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนงงว่า เม็กซ์ คืออะไร เม็กซ์ ก็คือแพลตฟอร์ม Swap หรือว่า เอ เอ็ม เอ็ม ตัวหนึ่งบน chain Elrond นั่นเองนะครับ ที่ถูกพัฒนาโดยทีม Official Elrond นะฮะ หรือว่าได้รับการระดมทุนผ่านฝั่งนั้นมานะครับ ซึ่งถ้าหากพูดง่ายๆ หลายๆคนเห็นภาพก็คงจะเป็นเจ้า Pancake Swap ของ Binance หรือว่าจะเป็นเจ้า Uniswap ของ Ethereum นั่นเองนะครับ และเขากำลังจะเปิดตัวในวันที่ สิบเก้า นี้แล้วนะครับ แล้วการที่คุณจะเป็นต้นสายได้เนี่ยก็พลาดไปแล้วนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้ตามข่าว Elrond มาก่อนหน้านี้นะครับ เพียงแค่คุณ stake เหรียญเข้าไปแค่นั้นเองครับ คุณก็จะได้รับเหรียญฟรีๆเลยนะครับ แต่ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ เพราะยังมีอีกหนึ่งโอกาสให้เพื่อนๆเข้าลุ้นนะครับ นั่นก็คือเจ้า Maiar Launchpad นั่นเองนะครับ Maiar Launchpad เนี่ยจะเป็น Official Launchpad ของ Elrond เลยนะฮะ โดยโปรเจกต์เนี่ยก็จะถูกคัดกรองผ่านทีม Elrond และโปรเจกต์แรกที่ launch บน Launchpad ของเขาก็คือเจ้า Holoride นั่นเองนะครับ เป็นประสบการณ์แนวใหม่แห่ง Metaverse นะครับ ขับรถไปใส่แว่น วี อาร์ ไปนะครับ ทุยใช่ที่ไหนแล้วฮะ อันนี้โบไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าเจ้าโปรเจกต์นี้เนี่ยมันจะใช้งานจริงๆได้ยังไงนะครับ อ่านแล้วก็งง research แล้วก็มึนนะครับ แต่ back ของเจ้า Holoride เนี่ยก็จะมี Audi กับ Porsche นั่นเองนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆชื่นชอบรถ สอง ยี่ห้อนี้เนี่ย ตัวนี้โบก็คิดว่าก็ไปกาไว้เล่นๆก็ดีนะครับ และการที่เพื่อนๆจะมีสิทธิ์ในการเข้าร่วม ไอ ดี โอ หรือว่าเข้าร่วม Public Sale ของเจ้าเหรียญ Holoride นี้ได้เนี่ย คุณจำเป็นที่จะต้อง เค วาย ซี ต้องมีเหรียญ Elrond แล้วก็ต้องทำการ stake เหรียญ Elrond นั่นเองนะครับ และ Wallet บน Chain Elrond ตอนนี้จะมีอยู่ สาม แบบนะครับ นั่นก็คือเจ้า Elrond Web Wallet Maiar App แล้วก็ Maiar DeFi Wallet นะครับ ซึ่ง Maiar DeFi Wallet นี้จะมาหน้าตาคล้ายๆกับเจ้า MetaMask นั่นเองนะครับ แต่ยังไม่สามารถใช้ Stake หรืออะไรได้นะครับ สามารถรับส่งเงินได้ทำการใช้งานผ่าน D Application ได้ แต่ยังไม่สามารถทำการ Stake ได้นั่นเองนะครับ ก็ต้องระมัดระวังตรงนี้ไว้นิดนึงเนาะ แล้วก็ยังไม่สามารถเชื่อมต่อ Ledger ได้นะครับ ถ้าในอนาคตยังไม่พัฒนาอีก โบจะกาว Elrond น้อยลงนะฮะ อันนี้พูดจริงๆนะครับ User Experience เป็นสิ่งที่สำคัญมากครับในการเข้าถึง User นะครับ อันต่อไปก็คือเจ้า Maiar App นะครับ อันนี้สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android หรือว่า iOS เลยนะครับ และคุณสามารถ stake นู่น stake นี่ stake เหรียญ delegate เหรียญเข้า validator อะไรได้หมดเลยนะครับ ก็คือคุณสามารถเข้าร่วม Holoride โดยการที่คุณใช้เจ้า Maiar Application ได้นะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือเจ้า Elrond Web Wallet นั่นเองนะครับ วิธีนี้นะครับโบจะใช้นะฮะ เหมาะกับคนที่มี Ledger X นะครับ เพราะว่าเขาสามารถเชื่อมต่อ Hardware Wallet ได้นะครับทำให้รู้สึกปลอดภัยยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ และวิธีการเข้าร่วมเนี่ยก็ไม่ยากเลยนะฮะ เริ่มจากการที่คุณต้องมี wallet สัก wallet ก่อน แล้วก็ทำการ เค วาย ซี นะครับ เวลา เค วาย ซี เนี่ยสิ่งที่คุณต้องเตรียมตัวก็คือชื่อภาษาอังกฤษที่อยู่ภาษาอังกฤษ แล้วก็พวกพาสปอร์ตนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ และที่สำคัญก็คือใบยืนยันที่อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าใบค่าน้ำค่าไฟอะไรอย่างนี้ หรือว่าเป็น bank statement ก็ได้เช่นกันนะครับ ก็พยายามหาอะไรที่มันเป็นภาษาอังกฤษเนาะ มันจะได้ เค วาย ซี ได้แบบผ่านฉลุยจุ้ยไปเลยนะครับ ไม่มีปัญหาเลยเนาะ เพียงแค่นั้นเพื่อนๆก็ไม่ต้องห่วงเรื่อง เค วาย ซี เลยครับ ไปมาต่อกันตรงที่ Wallet นะครับ ไอ้ Wallet เนี่ยส่วนตัวเนี่ยถ้าหากว่าคุณใช้บนคอมเนี่ยโบก็จะแนะนำให้ใช้เจ้า Elrond Web Wallet เนาะ ถ้าหากเพื่อนๆกดมาที่ Elrond Web Wallet เนี่ยมันก็จะเข้ามาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยนะฮะว่าจะล็อกอินยังไงนะครับ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยโบคิดว่าถ้าเรามี Ledger เนี่ยควรจะเชื่อมต่อ Ledger เข้าไปนะครับ โบยังไม่เห็นว่ามี Trezor นะ ก็ควรจะใช้เจ้า Ledger เนาะ แล้วพอเรา connect Ledger อะไรเสร็จเนี่ยเขาไม่ให้เรากรอก seed อะไรนะครับ เราต้องโหลดแอป Elrond ลงบน Ledger ด้วยนะครับ แล้วพอเราโหลดเสร็จเปิดแอป Elrond ทิ้งไว้ปุ๊บอ่ะ connect Ledger เรียบร้อยครับ โบคิดว่าทุกคนคงกดเป็นแหละฮะอ่าพอกดเข้ามาเสร็จปุ๊บหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้เลยครับ คุณก็สามารถมาตรงคำว่า stake ตรงนี้ได้นะครับ และอย่าลืมนะฮะ โอนเหรียญ Elrond จาก Exchange เข้า Wallet ก่อนนะครับ โดยตอนโอนออกเนี่ยเลือก Chain Elrond นะฮะ มาตรงหน้า stake นี้นะครับ กด stake now นะครับ แล้วก็เลือกอะไรก็ได้นะฮะ จริง ๆ แล้วนะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยโบจะเลือกตรงอันที่มันมีคำว่า verify นั่นเองนะครับ เพราะว่ามันจะรู้สึกว่าเอ้ยมันมีการยืนยันแล้วโอเค รู้สึกปลอดภัยนะครับ แต่ว่าเลือกตัวไหนมันแตกต่างกันยังไงจริงๆ แทบจะไม่แตกต่างนะครับ ต่างกันตรงที่ เอ พี อาร์ นั่นเองนะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยไอ้รูปแบบการ stake หรือว่าการไปเป็น delegator ให้ validator เนี่ยโปรเจกต์บางโปรเจกต์เนี่ยมันจะมี เอ่อ objective ไม่เหมือนกันนะครับ เช่นสมมุติว่า Bobo เนี่ยมาเปิดเป็น validator node ตัวหนึ่งชื่อว่า Bobo Swap ปุ๊บ รายได้ที่โบได้ส่วนหนึ่งเนี่ยโบก็จะแบ่งให้เพื่อนๆที่เข้ามา stake ซึ่งโบก็จะเป็นคนกำหนดและนั่นก็จะออกมาเป็นจำนวนเลข เอ พี อาร์ ที่ทุกคนเห็นนั่นเองนะครับ ส่วนรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยโบก็จะเก็บเอาไว้เป็นทุนสำรองในการสร้าง D application ที่ชื่อว่า Bobo Swap นั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆเลือกที่จะไป stake กับโบเนี่ยโบก็จะแบบเฮ้ยไอ้ wallet นี้มันเคย stake กับเราโบจะให้ airdrop เหรียญของ Bobo Swap บ้างหรือว่า public sale ของ Bobo Swap นั่นเองนะครับนึกภาพออกเนาะแต่ว่าไอ้พวกบริษัทพวกนี้เนี่ยพอโบมาลองกดๆดูเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็เป็นบริษัทที่ทำการ run node ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยเขาก็ดังเนาะเขาทำหลาย chain ด้วยบางตัวเนี่ยเขาไม่ได้ทำแค่ chain เดียวนั่นเองนะครับก็เหมือนกับเขาทำเป็นอาชีพเลยอะเรียกอย่างนี้ดีกว่านะฮะซึ่งไอ้เงินทุนที่เขาได้ไปเนี่ยเขาจะเอาไปส่งเสริมอะไรอันนี้ต้องไป research ในแต่ละโปรเจกต์เองเลยนะครับ ถ้าใครอยากจะเข้าไปศึกษาแบบลึกลงไปอีกอันนี้ก็เชิญตามสบายเลยครับ ส่วนตัวเนี่ย objective ของโบหรือเป้าหมายในการ stake ของโบเนี่ยคือการมีส่วนร่วมกับ ecosystem Elrond และการที่จะมีโอกาสที่จะเป็นต้นสายในโปรเจกต์ต่างๆ บน Maiar Launchpad นั่นเองนะครับ โดยถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยมา stake เนี่ยก็จะได้รับตั๋วที่ไม่เหมือนกันนะครับ ยิ่ง stake เยอะยิ่งได้รับตั๋วเยอะนั่นเองนะครับ และตั๋วพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้ยืนยันหรือการันตีการลงทุนนะครับไอ้ตั๋วพวกนี้เนี่ยมันคือ lottery ticket นะครับ ถ้าหากตั๋วคุณถูกเลือกหนึ่งใบเนี่ยคุณจะได้ลงทุน สองร้อย ดอลลาร์ ถ้าบังเอิญถูกแบบสัก แปด ใบเนี้ยได้ลงทุน พันหกร้อย ดอลลาร์เลยนะครับ และเขากำลังจะปิดรับ เค วาย ซี ในวันที่ ยี่สิบสอง นี้นะครับ แล้วก็จะมีการ snapshot เหรียญ EGLD ที่เรา stake ไว้ด้วยเนาะ ก็ถ้าสนใจก็เริ่มทำเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เหรียญ Elrond ก็ลดราคาอยู่นะครับ <laughs> วันนี้ตลาดแดงเนาะ ใช่มันลดราคาอยู่นะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาศึกษาเองได้เลยเนี่ยไอราคาเหรียญ Ride หรือ Holoride เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่ อ่ะ แล้วก็เราสามารถเคลมเหรียญออกมาได้วันที่ ยี่สิบหก นะครับ ก็ถือว่าโอเค ได้มาปุ๊บใครอยากเทก็เทเลย เอ้ยเทที่ไหนล่ะ บน chain Elrond อย่างที่บอกไปครับ เทบน Maiar Exchange ไงครับ โอ้โหกำลังจะเปิดอยู่แล้วนะฮะ รอจับตาดูได้เลยนะครับ ใครที่มีเหรียญ เม็กซ์ เนี่ยโบยินดีด้วยนะครับ คุณเป็นต้นสาย Elrond ที่แท้จริงนะฮะ แล้วโบก็รู้เลยนะฮะ มีคนไทยอีกหลายคนที่กาว Elrond มากๆเลยนะครับ มาต้นสายตั้งนานแล้วนะฮะ โอ้โห ก็แอบอิจฉานะครับ ใครที่ได้ไปตั้งแต่ตอนเอ่อสิบ ยี่สิบ สามสิบ ดอลเนี่ย <laughs> อิ่มเลยนะครับแล้วเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจจะเข้าร่วม Maiar Launchpad เนี่ยก็อย่าลืม Connect Wallet ดีๆ มีการเตรียมตัว เค วาย ซี ต้องใส่พวกอีเมลอะไรพวกนี้ด้วยไม่ต้องตกใจนะครับ process ก็ทำไปตามขั้นตอนครับ ไม่ต้อง panic อะไรนะฮะ ก็ศึกษาด้วยตัวเองดูครับ ไม่ยากสักอย่างเลยนะฮะ และนี่แหละครับ คือโอกาสที่คุณจะเป็นต้นสายบน chain Elrond ได้นะครับ เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยโบคิดว่า Ecosystem เขาน่าจะเริ่มเปิดตัวแบบกว้างขึ้นนะฮะ ถ้าพวก Wallet ใช้งานได้ง่ายขึ้น มีพวก extension wallet ที่มันเสถียรกว่านี้สามารถเชื่อมกับ Ledger ได้เนี่ย คงจะเป็นอะไรที่ ดีมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้เพื่อนๆลองระมัดระวังในการลงทุนนิดนึงนะฮะ ลองมองเห็นว่าเอ้ยมันมีจุดด้อยข้อด้อยตรงไหนที่คุณก็ลองวิเคราะห์กันเอาเองนะครับว่ามันไม่ได้น่ากาวแบบโอ้โหตุ้มตามป้วงเปียงปังโป้งนะฮะ ถ้าหากว่าสนใจว่า Elrond นั้นมันน่าสนใจไงทำไมโบมากาวเจ้าตัวนี้เนี่ยก็สามารถกลับไปดูคลิปตัวนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวโบจะแปะลิงก์เอาไว้ตรงมุมขวาบนของคลิปนะฮะ คลิกไปได้เลยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่เนี่ยก็กดดูได้เลยเนาะ งั้นเดี๋ยววันนี้โบขอลาไปก่อนนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีกับการเป็นต้นสายบน Maiar Launchpad หรือว่าบนโปรเจกต์อื่นๆใน chain Elrond นะครับ เพราะตอนนี้โบก็เริ่มมีจับตาโปรเจกต์บน Ecosystem ของ Elrond เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังมีความเสี่ยง แต่ว่าถ้ามันบูมเนี่ย โอ้ baby rich boy ได้เลยฮะ ไปงั้นเดี๋ยววันนี้โบขอลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ